สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันนะครับ เราจะพาไปดูนะครับ ไอเดียการเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับ ที่โตแล้วอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เต่าซูคาต้าตัวเล็กๆนะครับ เราจะแนะนำให้เลี้ยงในที่ปิดนะครับ อย่างเช่นในตู้หรือในกระบะ แต่ว่าอยู่ภายในบ้านนะครับ ใช้อุปกรณ์ไฟนะมันจะได้ควบคุมอุณหภูมิได้ แต่พอเต่าเนี่ยมันโตอายุประมาณสักหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีขนาดประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว ซึ่งบางครั้งนะครับพื้นที่เลี้ยงในบ้านเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอนะครับ ก็จะเริ่มขยับขยายไปเลี้ยงนอกบ้านกัน ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่าพอไปเลี้ยงนอกบ้านเนี่ยเราจะจัดสถานที่กันยังไง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียหนึ่งนะครับที่จะเอามาฝากกันนะครับ โอเคครับ ไปชมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะพามาดูนะครับว่า เขาทำคอกเต่าที่เลี้ยงนอกบ้านยังไง ไปดูเลยครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง เนี่ยครับมาดูนะครับหน้าบ้านนี้นะครับ เขาก็จะมีพื้นที่นะครับ เป็นสวนหย่อมนะครับ เล็กๆน่ารักเชียวเอาไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะปล่อยนะครับซูคาต้านะครับ เดินเล่นกันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสร้างบ้านนะครับ เป็นบ้านเอาไว้ให้เต่านอนนะครับ มีทางเดินขึ้นนะครับ ทำจากเป็นแบบไม้ฝาเชอร่านะครับ หมดนี่ก็ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ คุยกับเจ้าของแล้วก็รวมๆแล้วก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทได้บ้านหลังใหญ่เลยครับ เลี้ยงเจ้าเต่าซูคาต้าไซส์แบบปีกว่าๆนะครับ ปีครึ่งไซส์ประมาณ สิบ นิ้ว สาม ตัวนะครับ นอนได้สบายเลยนะครับ บ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เลี้ยงกันแบบ open เลย ปล่อยเดินกันเลยครับ แต่ว่าปล่อยเดินเนี่ยนะฮะ ข้อสำคัญนะครับ เราต้องดูว่าเต่าเรานะครับ ไม่สามารถมุดรั้วออกไปได้นะครับ เพราะว่าถ้ามุดรั้วเนี่ย แล้วก็เดินออกไปเนี่ยอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะมีคนไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นของใครแล้วก็อาจจะเอาไปปล่อยได้นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ารั้วเราเนี่ยเต่าออกได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเต่าออกไม่ได้ก็สามารถที่จะเลี้ยงแบบนี้ได้นะครับ ในบ้านเนี่ยครับน่ารักจ้ะ ดูครับ อ่า นี่มีหลังเล็กๆ อันนี้เป็นบ้านที่เขาขายเอาไว้เลี้ยงพวกกระต่ายพวกอะไรนะครับ เอามาทาสีเดียวกับตัวบ้านเลย น่ารักจะมีทำเป็นขอบหน้าต่างอะไรเงี้ยครับ ให้ลมระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่เขาก็จะเข้าไปเดินเล่นนอนเล่นอะไรในนี้ได้นะครับ นะฮะ เนี่ยเข้าไปหลบน่ารักนะครับ ดูแล้วน่ารักดีเพลินๆเลย นะครับ เต่าบ้านนี้ สำหรับตัว บ้านเต่านะครับที่เราบอกว่าเป็นบ้านเต่าสำหรับเต่าโตเนี่ยประมาณสักสิบนิ้วขึ้นเนี่ย บ้านเนี่ยเราก็จะทำทางเดินขึ้นด้วยนะครับเอาไว้ให้ขึ้นลงนะครับอย่าชันมากนะครับเพราะว่าถ้าบางทีชันมากอาจจะขึ้นลำบากนะครับเขาก็จะเดินขึ้นลงง่ายนะครับ แล้วก็นะฮะอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องมีแสงแดดนะครับส่องถึงด้วยให้เขาไว้อาบแดดนะครับในยามที่เขาต้องการนะครับ กล่องนี้นะครับก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับทำจาก พวกไม้เชล่าแต่นี้ทาสีเอานะครับทำขอบหน้าต่างแล้วก็ทำขอบประตู เอาไว้นอนเล่นชิลมาก ส่วนตรงสวนหย่อมเนี่ยก็จะเป็นทางเชื่อมต่อกันเลย ปล่อยเดินกินหญ้าไปอะไรไปโอ้โหชิลมากเลยนะครับแต่ว่าเราอย่าไปพ่นยาฆ่าหญ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเผลอกินเข้าไป ดูแล้วเพลินตามากเลยครับปล่อยเขาเดินชิลมีอิสระเลย ข้อดีของการเลี้ยงแบบนี้ผมว่ามันจะดูเพลินนะครับจะดูแบบ open open นะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเขาจะอยากเดินไปตรงไหนเขาก็เดินเล่นได้สบายๆเลยแล้วก็คนเลี้ยงเนี่ยก็นั่งดูไปนะครับวันว่างๆมานั่งดูเขาเดินเนี่ยผมว่าเพลินมากเลยนะครับ ส่วนของอาหารที่นี่นะครับนอกจากเล็มหญ้ากินเล่นได้แล้วก็จะให้เป็น อาหารสำเร็จรูปนะครับอย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ากินพวกผักมากๆก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะยูริกเยอะ ก็ให้เป็นอาหารสำเร็จรูป น่าจะดีกว่านะครับ กินเสร็จแล้วก็มานอน หน้าเลอะอยู่ <laughs> กลางลานเลยนะครับชิลมากเลย ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่ คนเลี้ยงเต่าที่เป็นไซส์โตแล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้านเล็กๆพอจะ ทำได้นะครับผมว่านี่ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับ เนี่ยครับถึงเวลาก็ กลับเข้าบ้านนอนน่ารักมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ